ソルスの光が一切届かない魂の深淵にお前を誘ってあげるわ。はっ！記憶の底で誰かが私を呼ぶの。お姉ちゃんって。
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ลงคลิปในส่วนของยูเมะ100 ไปนะคะ ที่เราสุ่มได้พี่ฟอสในสุ่มครั้งแรกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะดวงดีเหมือนยูเมะหรือเปล่านะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ พร้อมกับกาชาของ ED นะคะ ในกาชาของ Memories of the Abyss นะคะ มันอ่านว่า Abyss นะคะ ก็เป็นกาชาธาตุมืดนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้อีดิทมาเนอะแม่งมากคือแบบเวลาเราเห็น art ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่ามันแอบน่ากลัวทุกคน มันเหมือนแบบเหมือนดาบพิฆาตอสูรนะคะ ตรงรอยสักคือแบบเฮ้ย มาเหนอแม่งมากคือกาชาแอบน่ากลัวนะคะ แต่ว่าก็วันนี้นะคะเราก็จะลองมาสุ่มกาชาเสี่ยงดวงดูนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนะคะ ในกาชาของแอดมินหรือกาชาของเอนโทเกียเราสุ่มไม่ได้ใครเลยนะคะ คือของป้าแอดมินน่ะเราจะได้เป็นโต๊ะธาตุไฟซึ่งแฮกเรตนะคะ ส่วนของเอนโทเกียเนี่ยเราไม่ได้ใครเลยนะคะ มาค่ะ แล้วครั้งนี้เราจะมาสุ่มกันว่าเราจะสุ่มได้ใครหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนสุ่มนะคะก็มาดูที่ status ก่อนนะคะ ซึ่ง status ของอีดิทรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นเบรกนะคะ ที่เป็น Recollection Field นะคะ แล้วก็จะมี Exile นะคะ แล้วก็เป็น Enchant Mode เนาะ ซึ่งSpecial Partner ของ Edith ก็คืออาซึนะนะคะ ในรอบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะมาออกแบบพวกธาตุมืดนะคะ เยอะเลยค่ะเนาะ แอบน่ากลัวนะรอบนี้ อ๋อมีอันนี้ด้วย แต่ว่าเราได้มาแล้วเราดีใจแล้ว อ๋อมีรีฟ้าด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เราได้มาหมดแล้วค่ะธาตุมืดเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไม่เสียเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มกันเลยเนาะว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ จริงๆถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้ภาพแอบน่ากลัวนิดนึงนะสำหรับอีเวนต์นี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลาแล้วนะคะ เราสุ่มกันเลยนะใน 5 4 3 2 1 ได้คือได้ ไม่ได้คือไม่ได้ค่ะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
คิดในใจว่าวันนี้คงเกลือล่ะสำหรับเกมนี้ เพราะว่าเมื่อเช้าสุ่มได้ยูนาล่าสุดค่ะ
かしこまりました。System call. Generate Aerial Element. Burst Element.
เกลือมาเถอะเรายอมรับแล้วเพราะเมื่อเช้าเราสุ่มได้4ดาวแล้ว อย่าบอกนะเกลือ เกลือ <laughs> ในที่สุดก็ได้เกลือสมใจ <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นทำนองนี้นะคะสำหรับกาชาในรอบนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้นะคะ เกลือตามระบบค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะรออีกทีนึงคือตู้พิกอัพค่ะเนาะ ซึ่งตู้พิกอัพน่าจะมาประมาณ 2-3 วันนะคะ ค่ะ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ สงสัยว่าดวงหมดที่ยูเมะ100แล้ว ค่ะ งั้นเราไปแล้วค่ะ โอ้ แต่ก่อนอื่นเรามีตั๋วนี้นี่นา เดี๋ยว ไม่โหลดนานละ แต่คงเกลือแน่ๆ
お待た、
ไป
かしこまり、 Burst Element。
ส่องดูนิดนึงก็ได้ ส่องดูนิดนึง โอเค เกลือ <laughs> ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่าเนอะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เย้